ถือว่าเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีการฟื้นตัวที่ล่าช้า สถานการณ์ trade war ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อราคา commodity ในวงกว้าง ภาวะอุตสาหกรรมทั้งปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และถ่านหินย่ำแย่กว่าที่คาดไว้เดิม รายการ Asia Plus Sector Sum'Up วันนี้อยู่กับลิน นลินรัตน์ กิติกำพลรัตน์ 5 Facts about หุ้นกลุ่มปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และถ่านหิน เป็นยังไง เดี๋ยวลินมาเล่าให้ฟังค่ะ ภาพรวมกำไรกลุ่มปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และถ่านหินในงวดของ quarter 1 ปี 68 โดยรวมอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับ quarter 4 ปี 67 ซึ่งเป็นไปตามราคาปิโตรเลียม ปิโตรเคมี รวมถึงราคาถ่านหินที่ปรับตัวลดลง Q on Q ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีการฟื้นตัวที่ล่าช้า โดยเฉพาะจากประเทศจีนซึ่งเป็นผู้บริโภคหลัก ประกอบกับสถานการณ์ trade war ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อราคา commodity ในวงกว้าง จึงทำให้ภาวะอุตสาหกรรมทั้งปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และถ่านหินย่ำแย่กว่าที่คาดไว้เดิม โดยรวมแล้วผลการดำเนินงานของกลุ่มปิโตรเลียมยังเห็นเป็นกำไรได้ แต่กลุ่มปิโตรเคมีเผชิญกับผลขาดทุน ขณะที่กลุ่มถ่านหินน่าจะอยู่เพียงจุดคุ้มทุนเท่านั้น แต่ถ้าเรามาดูปัจจัยบวกที่จะเกิดขึ้นในไตรมาส 2 ก็จะมีเพียงแค่ช่วงฤดูกาลของแต่ละผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยหนุนไว้ เพราะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มปิโตรเลียม ปิโตรเคมี และถ่านหิน ถือเป็นสินค้ากลุ่ม commodity ที่ความต้องการใช้มีการแปรผันตาม GDP ของแต่ละประเทศและทั่วโลก ดังนั้นตราบใดที่เศรษฐกิจยังไม่เห็นการฟื้นตัว โอกาสที่ราคาสินค้า commodity จะกลับไปปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีเสถียรภาพจึงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นช่วงสั้นจึงคาดหวังอานิสงส์ของช่วงฤดูกาลมาช่วยหนุนไว้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงกลั่นที่จะเป็นช่วงฤดูกาลขับขี่ในสหรัฐอเมริกา ในช่วงของเดือนมิถุนาถึงกันยายน คาดว่าจะเป็นผลบวกต่อค่าการกลั่น รวมถึงในส่วนของกลุ่มเพชรเอง ซึ่งจะเป็นช่วง high season ในฤดูร้อนที่มีความต้องการใช้เพชรเป็นบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นบวกต่อ IVL ในส่วนของปัจจัยลบนั้น นอกจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ถือเป็นปัจจัยกระทบหลักแล้ว ยังมีอีก 2 ปัจจัยที่เข้ามากระทบต่อกลุ่ม ปัจจัยแรกคือเรื่องของ OPEC Plus ที่มีการปรับเพิ่มกำลังการผลิต น้ำมันดิบ 411,000 บาร์เรลต่อวัน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และล่าสุดก็ปรับเพิ่มอีก 411,000 บาร์เรลต่อวัน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ส่งผลให้ supply ปรับตัวเพิ่มขึ้นในตลาด ภายใต้ demand ที่ยังชะลอตัวอยู่ จึงกดดันราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกให้ปรับตัวลดลงต่ำกว่า 60 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล แต่อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีประเด็นเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางเกิดขึ้น ซึ่งคาดว่าประเด็นนี้จะเข้ามาช่วยหนุนราคาน้ำมันดิบไม่ให้ปรับตัวลดลงไปมากนัก ส่วนปัจจัยที่ 2 จะเป็นเรื่องสงครามการค้า การปรับขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออก เดิมที่เคยส่งไปสหรัฐอเมริกาต้องหาตลาดใหม่ ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่ supply จะไหลเข้ามาในทวีปเอเชีย ซึ่งจะเป็นประเด็นที่สำคัญกดดันราคาปิโตรเลียมปิโตรเคมีในภูมิภาคเอเชียของเราได้ ส่วนถ่านหินนั้น ปัจจัยกระทบหลักยังเป็นประเด็นเฉพาะตัว โดยโรงไฟฟ้าใหม่ๆ จะไม่มีการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง เนื่องจากให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ส่วนโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง ก็จะมีการใช้ run rate ที่ลดลงตามภาวะเศรษฐกิจ มุมมองระยะสั้น ยังคงแนะนำ trading ตามราคา commodity แต่หากอิงเรื่องของธีม seasonal แนะนำ IVL ซึ่งจะเป็นช่วง high season ของเพชร ส่วนในภาพระยะยาวเน้นหุ้นที่จ่ายปันผลสูง ให้น้ำหนักไปที่กลุ่มปตท ไม่ว่าจะเป็นปตท ปตทสผ หรือไทยออยล์ที่ให้ Dividend Yield สูงถึง 6-8%ต่อปี สำหรับ Outlook ในไตรมาส 2 เบื้องต้นคาดผลการงานของกลุ่มจะยังไม่สดใสมากนักเช่นเดิม โดยในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมี ผลการดำเนินงานคาดจะยังเผชิญกับผลขาดทุนอยู่ ขณะที่ในส่วนของกลุ่มโรงกลั่น คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากค่าการกลั่นที่ปรับตัวลดลง และ stock loss ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขณะที่ปตทสผ.คาดจะได้ในส่วนของปริมาณขายมาช่วยชดเชยราคาปิโตรเลียมที่ปรับตัวลดลงได้ ส่วนของ IVL นั้นคาดจะได้รับปัจจัยหนุนจากช่วงฤดูกาล ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของ Asia Plus Group ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Asia Plus Sector Sum'Up สวัสดีค่ะ